The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนประจำของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่เกาะติดสถานการณ์ปรโลกนิวส์ ตลอดทุกวันไม่เคยขาดเลยค่ะ ยิ่งได้ฟังมินิซีรีส์เรื่องมวยแล้ว ภาพของคุณพ่อและของตัวลูกเอง ก็ผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน ด้วยความรักและปรารถนาดีต่อคุณพ่ออย่างสุดหัวใจ ลูกจึงไม่อาจนิ่งดูดายอีกต่อไปได้นิ่งเฉยได้จึงส่งเคส มาขอความเมตตาคุณผู้ใหญ่ช่วยไขข้อข้องใจค่ะ คุณพ่อของลูกเป็นลูกกำพร้าตั้งแต่เด็ก <laughs> ดุมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห <laughs> คุณย่าสิ้นมาคุณพ่ออายุได้5 เดือน ต่อมาเมื่อคุณพ่ออายุได้2 ปี โอ้โห ชีวิตทำไมรันทดขนาดนี้ โม้เปล่าเนี่ย คุณปู่ก็ต้องมาตายไปอีกคนหนึ่ง คุณย่าตายคุณปู่ตายห่างกันแค่2 ปีนั่นเอง จึงทำให้คุณป้า ต้องออกจากโรงเรียนมาแต่งงาน ด้วยอายุเพียง สันนิษฐานที่
12
14 15 16 17
13 13
13 12 ปีถูกต้องจ้ะ ก็เขาเขียนมาเงี้ย12 ปี เพื่อหาเงินและหาคนมาช่วยเลี้ยงดูน้องๆโดยเฉพาะคุณพ่อซึ่งเป็นน้องคนสุดท้อง คุณพ่อจึงมีชีวิตลำบาก ต้องมาดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ท่านต้องหาเงินส่งตัวเองเรียน โดยไปเป็นนักมวยสมัครเล่น ขึ้นชกตามเวทีมวย ต่างๆตั้งแต่อายุยังน้อย ท่านสามารถส่งตัวเองเรียนจนกระทั่งจบครู และด้วยความวิริยะอุตสาหะ ต่อมาคุณพ่อก็ได้ลงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ท่านภาคภูมิใจในศิลปะมวยไทยมาก และความภูมิใจนี้ก็ได้ถูกถ่ายทอด มาสู่ลูกๆของท่าน3 คน ซึ่งยังเล็กอยู่ โดยเฉพาะ ตัวลูกเองซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของท่าน อมิตภะ เรื่องนี้มีเหตุทั้งนั้น เนื่องจากคุณพ่อเป็นผู้บริหารโรงเรียน หลังเลิกเรียนทุกวันคุณพ่อก็จะใช้โรงเรียนเป็น สนามฝึกซ้อมมวย แล้วให้เด็กนักเรียนผู้ชายมาซ้อมมวยกันเป็นประจำ และในทุกครั้งคุณพ่อก็จะให้น้องชายและตัวลูก มาซ้อมมวยด้วย ลูกจึงเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่เล่นหมัดมวย และมีคู่ซ้อมเป็นเด็กผู้ชาย โอ้โห เรียกว่าเตรียมพร้อมเลยเนี่ย ซึ่งมวยที่ลูกถนัดมากคือมวยไทย โดยเฉพาะหมัดขวาตรงและก็ตีเข่า โดยคุณพ่อจะแขวนกระสอบทรายไว้ที่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน บางวันพอเราก็จะไปซ้อมเตะต่อย โอ้ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้นะ บ่อยครั้งที่ พวกเราทะเลาะกัน ไม่ต้องซ้อมเลยกันนี้ เอาจริงกันเลยเนี่ย ก็ ไม่มี ก็ชกต่อยกันเอง ลุยกันเองด้วยความเมามัน หาทางออกด้วยการต่อยมวย เพราะว่ามันคุ้นเห็นไหมจ๊ะเนี่ยถ้าคุ้นแล้วก็ ไม่ใช้ปัญญากันแล้วตอนนั้น ใช้กำลังปัญญาไม่มีอยู่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย และแล้ว วันที่ลูกได้ขึ้นชก บนเวที แข่งขัน มวยจริงๆก็มาถึง เมื่อคุณพ่อและคุณครูที่โรงเรียนอีกตำบลหนึ่ง ร่วมกันจัดแข่งขันการชกมวยสากลนะสมัครเล่นขึ้น โดยนักเรียนจากทั้งสองโรงเรียนมาชกกัน ปกติแล้วก่อนขึ้นชก จะมีอยู่วันหนึ่งที่เขาจะ ให้นักมวยทั้งสองฝ่ายมาเจอกัน <laughs> และชั่งน้ำหนักเพื่อเทียบน้ำหนักตัว But แต่ลูกและน้องชายไม่เคยเห็นคู่ชกเลย จนกระทั่งถึงวันชกจริง ลูกได้รับ ฉายาว่า
ดาวน้อยสอสมเดช
ใช่ เป็นคู่มวยหญิงคู่เดียวของงาน <laughs> จึงได้รับความสนใจจากผู้ชมมากเป็นพิเศษ ลูกตื่นเต้นหวาดเสียวมากจนบอกไม่ถูก <laughs> ลองสันนิษฐานสิ มาถึงคิวคู่ของลูกขึ้นชก เสียงคนเชียร์รอบสนามก็ดังอื้ออึง แต่พอเห็นคู่ชกครั้งแรกลูกก็ถึงกับตกตะลึงเลย ทำไมเธอถึงตกตะลึงสันนิษฐานสิ เพราะฝ่ายตรงข้าม รูปร่างราวกับนางยักษ์ ส่วนตัวลูกเหมือนนางเอก ลูกมีอายุ8 ขวบ ร่างกายเหมือนนางเอกสมัยนี้คือผอมกระรอง คู่ชกโลกอายุ10 ปี มี ร่างอ้วนใหญ่บึกบึนหน้าเกรงขามมาก เมื่อเสียงระฆังยกแรกดังขึ้น <laughs> ลูกก็ เริ่มหูอื้อ <laughs> ตาลาย แม้จะสั่นแต่ก็ สั่นสู้ จึงโชว์ <laughs> ลีลา โชว์ลีลาท่าทางที่เคยฝึกซ้อมมาไว้ <laughs> เพื่อ <laughs> ข่มขวัญ คู่ต่อสู้ ไม่รู้ทำไงเดี๋ยววันหลัง ต้องให้ทำให้ดูดิ ลูกไม่ลืมสิ่งที่พ่อเคยสอนไว้ เธอจึง เธอมีสองมือสองหมัด เธอเอาหมัดไหนปล่อยออกไปก่อน
ซ้าย ขวาก่อน หมัดขวาก่อน หมัดขวาลอก
หมัดแยบซ้าย และตามด้วย หมัดขวาตรงซึ่งเธอถนัด โดนคู่ต่อสู้จังๆ ถึงสองหมัด รู้สึกเจ็บที่มือ แต่ที่เหลือแล้วแต่ที่เหลือนอกนั้นลูกเป็นฝ่าย โดน ถูกชกเรียบ <laughs> เมื่อ สู้ด้วยหมัดไม่ได้ลูกก็เลย กอดคอตีเข่า <laughs> ปรากฏว่ากรรมการ เตือน เพราะถือว่า ผิดกติกาของมวยสากล <laughs> เธอเชื่อไหม ไม่เชื่อเพราะ
เจ็บ
<laughs> หน้ามืด ลูกจึง <laughs> ถูกต้องจ้ะแทงเข่าอีก แทงเข่าไปอีก2 ดอก ลูกถูกเตือนถึง2 ครั้ง ก่อนที่จะถูกจับแพ้ฟาว ระฆังก็ช่วยไว้เสียก่อน ครบ3 ยกผลปรากฏว่า <laughs> เป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปอย่างขาดลอย แต่แม้จะแพ้แต่ลูกก็ยังร่าเริง เพราะได้เงินไปซื้อขนมกิน และหลังจากการชกครั้งนั้นคุณพ่อก็ยังสอนแม่ไม้มวยไทยให้ลูกๆและน้องๆมาโดยตลอด จนกระทั่งลูกเริ่มโตเป็นเด็กสาว คุณพ่อจึงให้ลูกเลิกซ้อมมวยกับเด็กผู้ชายโดยเด็ดขาด และเมื่อคุณพ่อย้ายโรงเรียนไปประจำอีกที่หนึ่งค่ายมวยเด็กก็เป็นอันล้มเลิกไปเช่นกัน แม้ครอบครัวลูกจะชกมวยแต่ในอีกอารมณ์หนึ่งที่เหมือนกัน ทั้งครอบครัวคือ
ไม่ชอบการทำร้าย
ชอบไปวัด
ไม่ชอบการทำร้ายทุบตี
ไม่ชอบการทำร้ายคน ชอบเป็นศิลปิน ชอบร้องเพลง คุณพ่อจะ ดีดกีตาร์และเล่นอิเล็กโทรน ส่วนคุณแม่ซึ่งมีอาชีพครูเหมือนกันก็เคยชนะเลิศ โอ้นักมวยนักร้องนั่นเนี่ย การประกวดร้องเพลงในวันครู ลูกและน้องๆจึงดำเนินรอยตามท่าน ลูกได้เข้าร่วมประกวดร้องเพลงตั้งแต่อยู่ชั้นป.1 ถึงชั้นมัธยม เรื่อยมาจนถึงมหาวิทยาลัย ซึ่งเมื่อมีการประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนครั้งใดก็ต้องมีลูกร่วม ด้วยเกือบทุกครั้งและได้รางวัลที่หนึ่งด้วย นักมวยนักร้อง จนมีคนมาทาบทามให้ไปออกเทป เป็นนักร้องอาชีพ แต่เขาเลิกกลางคัน กลัวเจ๊ง อันนี้ว่าเอง มีคนมาทาบทามให้ไปออกเทปเป็นนักร้องอาชีพแต่เป้าหมายชีวิตลูกยิ่งใหญ่กว่านั้น เมื่อจบการศึกษาแล้วลูกจึงตัดสินใจ โดยไม่รีรอค่ะ คุณยายทวดและคุณตาทวดมีอายุยืนมากท่านมีอายุ100 กว่าปี จนชาวบ้านในละแวกนั้นต่างก็กล่าวหาว่าท่านเป็นปอบ <laughs> ปอบผีฟ้า ไอ้คำนี้มันจะหมดไปสักทีนะจากโลกใบนี้นะ ผู้คนยังพากันกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ แต่วันที่คุณยายทวดจะเสียคุณแม่เห็นอาการท่านไม่ดีจึงให้หมอชาวบ้าน มาฉีดยาเพื่อบำรุงหัวใจท่าน ปรากฏว่าท่านแพ้ยาในเย็นวันนั้นท่านก็เลยสิ้นใจตาย เมื่อคุณยายทวดมาอยู่แล้วคุณตาทวด <laughs> คงจะเหงามาก ต่อมาไม่นานท่านก็เลยสิ้นใจตายไปอีกคนหนึ่ง ไม่เหงาก็ตายนะ100 กว่า หลานสาวคุณป้ามีอายุเพียง7 ขวบเท่านั้นวันหนึ่งเขาไปเล่นน้ำเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ป่วยมีอาการไข้ขึ้นสูง ช่วงเวลาเพียง24 ชั่วโมงเท่านั้นก็สิ้นใจตาย หมอได้วินิจฉัยว่ามีเชื้อ อะมีบาขึ้นสมอง จึงเป็นไข้เฉียบพลันและตายในเวลาอันสั้น คำถาม คุณพ่อมีวิบากกรรมอะไรจึงเป็นกำพร้ามาตั้งแต่เด็ก ทำไมจึงมายึดอาชีพเป็นนักมวยสมัครเล่นแล้วส่งเสียตัวเองเรียนจนได้ดี คุณพ่อชอบมวยและชอบเล่นไก่ชนมาก จนได้เป็นประธาน <laughs> ชมรมไก่ชนประจำอำเภอ เป็นทั้งนักมวยทั้งไก่ชนนะ ลูกอยากคุณพ่อเลิกได้พยายามพูดหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล <laughs> ขอความเมตตาครูไม่ใหญ่แนะนำลูกด้วยว่า <laughs> ลูกควรจะแนะนำคุณพ่ออย่างไรบ้างคะ แนะนำหน่อย เพราะตอนเป็นเด็กลูกและน้องชายถูกจับไปชกมวย โดยคิดว่าเป็นการฝึกศิลปะป้องกันตัว ลูกและน้องทำกรรมอะไรร่วมกันมาคะ วิบากกรรมนี้จะติดไปในภพเบื้องหน้าไหมคะ ผู้หญิงที่เป็นนักมวยเนี่ยเขาเหล่านั้นทำกรรมอะไรไว้จึงต้องมามีอาชีพนี้ บ่อยครั้งที่มีการถ่ายทอดสด การชกชิงแชมเปี้ยนโลก ของนักมวย ขวัญใจของคนทั้งประเทศ ซึ่งคนทั้งประเทศต่างคอยเชียร์อยู่หน้าจอ คนเหล่านั้นเชียร์มวยธรรมดาโดยไม่มีการพนัน คิดว่าเป็นเพียงเกมกีฬาเท่านั้น เขาจะมีวิบากกรรมอย่างไรบ้างคะ แม้ครอบครัวลูกจะชกมวยแต่ทุกคนก็ชอบร้องเพลง แต่เฉพาะลูกเองมีความสามารถด้านการใช้เสียง ทั้งอ่านกลอนทำนองเสนาะร้องเพลงและเป็นพิธีกร โดยที่ก็ไม่ได้เรียนด้านนี้มาเลยนะ ในอดีตลูกเคยสร้างบุญอะไรมาคะ ลูกคุณพ่อคุณแม่และน้องๆเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาในรูปแบบใด และทำไมชาตินี้ลูกถึงได้มีโอกาสเข้ามาช่วยงานในวัดคะ คุณยายทวดลูกเป็นปอบตามที่ถูกกล่าวหาจริงๆหรือไม่ บุพกรรมใดทำให้โดนกล่าวหาว่าเป็นปอบ การที่คุณแม่ให้หมอมาฉีดยาท่าน จนเป็นสาเหตุให้ท่านเสียชีวิต คุณแม่จะมีวิบากกรรมอะไรบ้างคะ เรื่องนี้ติดอยู่ในใจคุณแม่มานานค่ะ หมอดูเคยทักว่ามีวิญญาณคนแก่เดินตามหลังคุณแม่ <laughs> วิญญาณนั้นมีจริงไหมใช่ยายทวดหรือเปล่าคะ คุณยายทวดและคุณตาทวดละโลกแล้วไปอยู่ไหน ท่านฝากอะไรมาถึงลูกหลานบ้าง หลานสาวคุณป้าตายแล้วไปอยู่ไหนวิบากกรรมอะไรจึงเป็นไข้และตายแบบเฉียบพลันคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจ้า คุณพ่อเป็นกำพร้าตั้งแต่ยังเด็ก และต้องยึดอาชีพนักมวยสมัครเล่น มาส่งเสียตัวเองจนได้ดีเพราะ กรรมในอดีตหลายกรรมมารวมกัน อันดับแรกคือ กรรมเคยถูกพ่อแม่ดุด่าว่ากล่าว ลงโทษเฆี่ยนตี เพราะว่าเถียงท่าน ที่ท่านสอน ก็เลยน้อยใจที่โดนท่านว่า ก็ได้กล่าววจีกรรมว่า ท่านทั้งสองนั้นไม่ได้เป็นพ่อแม่ ถึงได้มาเฆี่ยนตีอย่างนี้ พ่อแม่แท้จริงน่ะตายไปแล้วไปพูดอย่างนี้กับท่าน ดังนี้เป็นต้น อันดับสองคือกรรมฆ่าสัตว์ลูกอ่อน โดยฆ่าแม่หมูที่มีลูกอ่อน ในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรม มาเลี้ยงญาติที่มาเยี่ยม อันดับสามนำทานมันน้อยไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้ชีวิตลำบากในช่วงต้น และมีเชื้อชอบดูเขาชกต่อยกัน อีกทั้งชกต่อยด้วยตัวเองด้วย จึงทำให้ดิ้นรนต่อสู้ชีวิตด้วยวิธีการนี้จ้ะ นี่หลายๆกรรมมารวมกัน พ่อเป็นประธานชมรมไก่ชนประจำอำเภอและมีนิสัยครู ก็จะดื้อสักหน่อยนะครูเนี่ย ครูบางคน ชอบสอนแต่ไม่ชอบให้ใครสอน ลูกก็ต้องเอาสกู๊ปพิเศษและมินิซีรีส์ไก่ชนไปให้ท่านดูจ้ะ อีกทั้งทำบุญทุกครั้งอธิษฐานจิตให้ท่านเลิกเล่นชนไก่จ้ะ ตอนนี้คงทำได้แค่นี้ไปก่อน เพราะท่านเป็นครู ลูกและน้องชายมีเศษกรรมอนุโมทนาบาป ที่ชอบดูเขาชกมวย ต่อยกันมาในอดีต จึงถูกจับให้มาต่อยมวย ถ้าลูกไม่ยินดี และทำบุญให้มากๆกรรมนี้ก็จะหมดไป ไม่ติดไปในภพเบื้องหน้าจ้ะ อีกประการหนึ่งตัวลูกเองเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ย ลูกชอบดูทหารเขาซ้อมเขาต่อสู้กัน ส่วนตัวลูกชอบดูทหารเขาซ้อมต่อสู้กัน ผู้หญิงที่มีอาชีพนักมวยก็เพราะ กรรมในอดีตหลายแนว เช่น เชียร์มวย หรือชอบชกต่อยกัน หรือชอบเชียร์สัตว์ให้มาตีกัน บวกกับเศษกรรมกาเมเจ้าชู้จึงทำให้มาเป็นผู้หญิงเกิดเป็นผู้หญิง ชอบเชียร์ชอบชกต่อยกัน หรือสนับสนุนให้เขาชกกัน หรือชอบเชียร์สัตว์ให้ตีกัน บวกกรรมเจ้าชู้นะ แต่ถ้าทำทานมาด้วยแล้วก็เป็นนักมวยก็จริง แต่รวย หากเชียร์มวยชิงแชมป์โลกแต่ไม่มีการพนันติดปลายนวม ก็ได้ชื่อว่าเป็นการอนุโมทนาบาป หรือสนุกสนานพลอยยินดีกับการเชียร์มวยชิงแชมป์ ก็จะมีเชื้อที่จะชอบตัดสินแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง แต่กรรมหนักก็จะไปเกิดในสังคมที่ชอบใช้ความรุนแรงตัดสิน ระหว่างเผ่าบ้างระหว่างแคว้นที่ตนไปเกิดบ้าง โดยขึ้นอยู่กับการอนุโมทนาบาปรุนแรงมากน้อยเพียงใดจ้ะ ถ้ากรรมหนักสุดก็จะทำให้ไปเกิดในยุคสงครามระหว่างประเทศ ที่แต่ละประเทศชอบใช้ความรุนแรงแก้ปัญหากัน ลูกเองชอบร้องเพลงอ่านกลอนทำนองเสนาะและเป็นพิธีกร ทั้งๆที่ครอบครัวชอบชกมวย รวมทั้งตัวลูกด้วยเนี่ยเพราะ ในอดีตเป็นคนชอบสวดมนต์ พูดธรรมะ และมีปิยวาจา จึงทำให้ชาตินี้มีเสียงไพเราะและมีนิสัยติดมาจากอดีตที่ชอบร้องรำทำเพลงเป็นอาชีพ ด้วย พ่อแม่น้องๆก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา แต่พ่อแม่สร้างบ้างไม่สร้างบ้างไม่ต่อเนื่องทำบุญตามอารมณ์ แบบกองเสบียง จึงทำให้เจอหมู่คณะบ้างไม่เจอบ้าง น้องๆก็สร้างบารมีกับหมู่คณะมามากกว่าพ่อแม่แบบกองเสบียง ตัวลูกเองเอาละ พุทธันดรที่ผ่านมา เป็นนักร้อง นักฟ้อนที่มีชื่อเสียง ภายหลังก็ครองเรือน ได้สามีเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช มีแฟนเป็นทหาร ของพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่ภายหลังสามีตามพระราชาออกบวช ลูกจึงมาช่วยงานพระศาสนาแบบกองเสบียง แล้วก็ได้มาประพฤติพรหมจรรย์ในภายหลัง ภายหลังจากที่เข้าใจความจริงของชีวิตดีขึ้น แล้วก็ได้อธิษฐานจิตว่าชาติต่อไป ขอให้ได้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ต้องครองเรือน และให้ได้สร้างบารมีตั้งแต่อายุยังน้อยจ้ะ เนี่ย ตามพระราชาออกบวชเลย ขนาดเป็นนักร้อง ขนาดนั้นนะชั้นหนึ่งเลยนะ นี่ หน้าแตกไปแล้วดิ คุณยายทวดลูกไม่ได้เป็นปอบ ไม่ได้เป็นปอบผีฟ้า แต่ที่ถูกกล่าวหาเป็นปอบเพราะวจีกรรม ในอดีตชาติที่เคยไปกล่าวหาเขาว่าเป็นปอบเหมือนกันละจ้ะ คุณยายทวดตายเพราะหมดอายุไขร่างกายไม่รับยาอะไรแล้วจะฉีดยาหรือไม่ฉีดยาก็ต้องตาย ให้บอกแม่ว่าแม่นั้นไม่ได้มีวิบากกรรมใดๆในเรื่องนี้ และถ้าจะให้แม่สบายใจดียิ่งขึ้น ก็ให้แม่ไปทำภาวนาให้เห็นองค์พระในตัวนะจ๊ะ หมอดูก็พูดทรงเดชไปอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเองว่ามีคนแก่เดินตามหลังแม่คุณยายทวด คุณตาทวด ตายแล้วไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกาสายคนทัน โดยบุญที่ทำตามประเพณีอยู่เป็นประจำมีวิมานใกล้กันจ้ะ ท่านทั้งสองฝากมาออกมาว่าท่านสบายดี ให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆท่านจะได้มีสภาพที่ดีกว่านี้ยิ่งขึ้นไปจ้า หลานสาวคุณป้าตายใหม่ๆวนเวียนอยู่ที่บ้าน จนเจ้าหน้าที่เขตชี้ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ตอนนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ที่เป็นไข้และตายโดยเฉียบพลันเพราะกรรมในอดีต ชอบจับปลาในแม่น้ำมาฆ่ากินและขายเป็นอาจิน เมื่อตอนเกิดเป็นเด็กหญิงชาวบ้าน ในสังคมเกษตรกรรม เมื่อกรรมตามมาส่งผลทันจึงมาตัดรอนให้ตายด้วยเฉียบพลันอย่างนี้ละจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.